สวนริมคลองปลูกไม่ได้ก็เลยมาปลูกกันกินกันที่นี่นะครับผม
สิได้กินบ่ได้กินดอกที่นี่ก็ได้
โอ้ ได้กินอยู่ดอก จักสิได้อยู่กินบ่ติ ปัญหาคือว่าจะได้อยู่กินหรือเปล่า ว่าไม่มีอะไรแน่นอน บักถั่วนี่เป็น นั่นเป็นหมากแล้วนั่นน่ะ <coughs> เบิ่งดีๆ เป็นหมากแล้ว นี่ป้ายประกาศ นี่คือป้ายประกาศเลยนี่ ปีนี้บ่มีผู้ใดกล้าปลูกหยังเลย ป้ายประกาศ ปีกายนี่มันจนว่างามแล้วบ่เฮ้ย ที่เขามาอัน พุ้นน่ะ ป้าย มันจนงามแล้วบ่ ที่เขาเอาเคียงตัดหญ้ามาตัดน่ะ มันจนสิเป็นหน่วยแล้วนี่เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบที่น่ารักทุกคนนะครับ โอ้ บักอือนี่แหม บักอืองามไว้ตัวนี้ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนริมคลองที่ใหม่นะครับ หลังจากที่สวนที่นู่นเขาไม่ให้ปลูก เจ้ามาย้ายแล้วอันบ่นี่ หลังจากที่ที่นู่นเขาไม่ให้ปลูก ผมก็เลยมาปลูกที่นี่นะครับ โอ้ งามดีอยู่นี่ บักถั่วนี่แหม เอา มันหยังคือหักลงซะนี่ ยังคือเหี่ยวสิเฮ้ย แมงอีกแล้ว
ข่อยเอายามาห้อยแล้ว เห็นบ่ ห้อยยา
ข่อยก็มาย้อย ข่อยก็มาห้อยอยู่เด้ล่ะ
มันก็สิเลิกเลยตัวเนาะ ข่อยเอามาห้อย
โอ้ นี่ บัดสิบ่ได้กินก็ย้อนแมงนี่แหละเด้อ แมงหลายคักอีหลี บัดที่นี่ยามมันเป็นหน่วย บัดตั๊กแตนแฮงหลายเด้อบัดนี้ ว่าน่ะเฮ้ย เบิ่งบักหอยดู เหมือนเจ้าคือบ่ฆ่ามันเนี่ย เออ บ่ฆ่ามันก็สิมากิน พุ้นน่ะ อื้อ คือหลายแต่คือบักหอย นี่แหละ เฮาสิบ่ได้กินย้อนบักหอยนี่แหละนี่
มันตายแล้ว มันตาย ได้กินแล้ว มันตายแล้ว
อย่าให้บาปเด้อ บ่ได้ตั้งใจ อื้อ สะบัดสะเถาะ งามอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดค้างมาใส่ให้มัน เดี๋ยวจะทำค้างมาใส่ให้ โอ้ย แนวเฮาก็นี่เนาะ เสียดายอยู่พุ้นบ่ได้ปลูก ก็เลยมาปลูก ฮะ ยาฉีดใด หญ้า เออ ก็นี่แหละนี่ แล้วก็เอามาโปรยใส่อยู่นี่หน่อยนึงนี่ ก่อนสิปลูกของก็ดี โอ้ นั่น มีท่านหนาวให้เฮาบ่ท่อนละ เรื่องของเรื่อง ถั่วติ บักอือก็ได้กินแต่ยอด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบักถั่วผมดูบัดนี้ ปีนี้อยู่สวนริมคลองบ่ได้ปลูก เขาบ่ให้ปลูกก็เลยพากันมาปลูกอยู่นี่ครับ มาปลูกหม่องนำเฒ่าแก่ยาตุกี้นี่ล่ะ ถั่วกำลังงาม นี่หยังแน่ล่ะเฮ้ย โอ้ย อันนี้คืองามไวแท้วะ
งามนะ ยังว่าหอยกำลังอวบนี่
อู้ เออ มื้อนั้นข่อยมามันยังเหี่ยวๆ อยู่ เออ มันงามอีหลีอะ โอ้ เดี๋ยว มื้อแลงสิมาถ่ายใหม่ ฮะ อันไหน เออ เดี๋ยวค่อยหาเฮ็ดมาใหม่ก็ได้ โอ้ย นี่เขี้ยนี่ไว้ให้นี่ บ่ได้พันขึ้นไปให้มันนี่ สิได้มาเฮ็ดอันพันให้มันอีกอยู่นี่ มื้อแลงก่อน เดี๋ยวมีเวลามื้อแลงค่อยมาเฮ็ดใหม่ เออ งามอยู่ งามอยู่ เอ้ย นี่บ่แม่นแนวมาจ่อมันเหรอตัวนี้ เฮ้ย
แนวมาจ่อมันน่ะ จังว่าเอามาขึ้น เอามาไว้
อู้ ตาย ตาย ตาย
สิได้กินก่อน
เออ สิได้เอาแนวมานั่นตัวนี้
บ่นั่นแหม อันละเหยแหม มาผูกไว้ทางใต้กินมันก็สิขึ้น
เออ เออ เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลง
บ่ มันบ่มีแล้ว
เออ เอานั่นมามัดใส่นี่เลยคั่น เอามัดใส่เลย โอ้ย ตาย ตาย พอสิได้กิน มันมีแนวมาจ่อบัดนี้ มันมีฮอยมาจ่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว โอ้ย มีแต่แนวนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย งามงามเด้ สี่ต้น กว่าแต่ละกอนี่ขึ้นมาสี่แหนงเลยนี่ สวนริมคลองปลูกไม่ได้ก็เลยมาปลูกกันกินกันที่นี่นะครับผม
สิได้กินบ่ได้กินดอก ที่นี่ก็ได้
โอ้ ได้กินอยู่ดอก จักสิได้อยู่กินบ่ติ ปัญหาคือว่าจะได้อยู่กินหรือเปล่า ว่าไม่มีอะไรแน่นอน บักถั่วนี่เป็น นั่นเป็นหมากแล้วนั่นน่ะ <coughs> เบิ่งดีๆ เป็นหมากแล้ว เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ๋ย <coughs> เป็นหมากแล้วนะครับ เอาใส่อันเดียวที่มัดอันเดียวนี่บ่
พอแล้ว
โอ้ย แม่นบ่ล่ะ
ใครก็บ่มีเลย
นี่บักถั่วดินปลูกไว้นี่ก็สิได้กินอยู่ดอก คันได้อยู่ ถั่วดินนี่งามคัก บักถั่วดินนี่
เอ้ย ผู้ใดสิสั่งก็สั่งเด้อ ถั่วดินกับบักถั่ว
เออ ไผสิสั่งก็สั่งเลย ยายตุ๊กกี้ว่า จากผู้เจ้าของก็จักสิได้อยู่กินบ่ว่าติ เออ จักเพิ่นสิให้หนียามใดก็บ่จัก ข่อยว่าสิมาหลกอยู่เฮ้ยนี่ โอ้ ถอนออกตัวนี่ เงามันยังมันขึ้นมาคือเก่าดินี่ โอ้ โอ้ บักถั่วดินนี่งามคัก ถั่วดินนี่ ไป ไป สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ็ดงาน เดี๋ยวมีเวลาสิมาถ่ายใหม่มื้อแลง นี่ป่าบักฮุ่ง ป่ามะฮุ่งนะครับ ย่านแต่มันเน่า ย่านแต่มันเน่าติ
เห็นบ่ กกนั่น เห็นบ่ กกนั่นขึ้นเลย เห็นบ่น่ะ กกนี่ก็ซื่น สิได้กินอยู่น่ะ แต่ว่าซุมนั้นตายแล้ว
เขาบ่ให้หดใส่เหง้ามันตัวบักฮุ่งน่ะ ไป เขาบ่ให้หดน้ำใส่เหง้ามัน เออ ไปเบิ่งเขาเจ้าแล้ว ไป
บ่ฮู้ใช่เหงาแล้วนะมันอยู่ในกระถางนะ
โอ้อันอยู่ในกระถางอันก็แม่นอยู่แล้ว โอ้นี่เฮ้ยแนวผักกินกับลาบ นี่ เดี๋ยวมื้อแลงค่อยว่ากัน ไปไปไปสวยสวยสวย ง่า นี่ป้ายประกาศ นี่คือป้ายประกาศเลยนี่ปีนี้บ่มีผู้ใดกล้าปลูกหยังเลย ป้ายประกาศ ปีกายนี่ มันจนว่างามแล้วบ่เฮ้ยที่เขามาอันพุ่นน่ะป้าย มันจนงามแล้วบ่ที่เขาเอาเคียงตัดหญ้ามาตัดน่ะ มันจนสิเป็นหน่วยแล้วนี่เนาะ บักอันทั่วเขาเจ้าจนมันสิเป็นหน่วยจนเป็นหน่วยแล้วมั้งปีกายนี่
เฮียนตรงข้ามของตะอ้วนเห็นบ่ นั่นล่ะข้างหลังเฮียนเรานั่นน่ะ
เออ
ป๊าดง่าเพีย
เออ
พ่อเป็นดอก
นั่นก็ป้ายประกาศ ปีกายนี่เขาเจ้าพากันมาปลูกขวางไว้ข้างริมนี่ คนเกาหลีเขาปลูกไว้ที่จริงเขาปลูกหลายปีแล้วละเขาเพิ่งจะห้ามปีกายนี่ละ
นี่ยังขี่ม้า
จักขี่ม้าหรือขี่ม้าบ่รู้คือกัน
สอนง่ายเถอะ
จัก
ขี่คน
เขาเพิ่งจะห้ามปีกายนี่ละมั้งห้ามปลูกของนำริมทางนี่เพราะทุกปีเขาก็ปลูกอยู่แม่นติเจ้าเห็นนะ อัน เขาเอาเคียงตัดหญ้ามาตัดเลยว่าติ มันก็จนงามแล้วเนาะค่อยมาบอกเขาเนาะ มาเขาเอาป้ายมาปักแล้วคนเขาเจ้าปลูกไว้จนงามแล้วบัดนี้ เจ้าของทั่วเขาบ่มาตัด ทางอันหลวงเขามาตัดถิ่มหมดเลย เขาบ่ให้ปลูกนำข้างคลองเขาว่าน้ำมันน้อย มันหิมะบ่ค่อยตกฝนบ่ค่อยตกเขาว่าน้ำมันน้อยเขาบ่อยากให้คนปลูกของอันอยู่นำมัน คลองนำหยังเนาะ นำริมถนนริมหยังเขาพากันปลูกกันเด้แต่กี้ ถามพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วนบอกว่ามันเป็นของหลวง เป็นสถานที่ของหลวงว่าซั่นนาลาตังเนาะ เออนี่หน้าเปียงนี่ก็เอาน้ำออกแล้วตัวนี้ นี่เอาน้ำออกแล้วเริ่มแตกระแหงแล้วนี่
เขาผู้ร้ายวะ
ฮะ
เขาผู้ร้าย
ที่มันแซมขึ้นมานี่บ่
ออกมา
เออมันเข้าปน มันเป็นข้าวพูติ โอ้ มันบ่เป็นหน่วยบ่ซุมนี่
ของยายว่ามันขึ้นมาแล้วมันสิตาย
โอ้
ของยายนั่นเราลกออกจะมันสิปูกาเด้ออันนี้เพิ่นบ่ลกออก
นี่ปล่อยให้น้ำแห้งแล้วนี่
คือมันสิว่ามันบ่เป็นกาอยู่มันสิลกออก
อืม ปล่อยให้น้ำแห้งเลยตัวนี้ เขาสิปล่อยให้ข้าวแตกกอแล้ว ข้าวพ่อใหญ่อ้วนงามงาม ว่าเห็นมื้อเช้านี่ ป๊าด บักอย่าง เห็นมื้อวานนี่แหม ข้าวพ่อใหญ่อ้วนแหม โอ้ย แตกกอดีคือหยังนี่ ลาวบ่แพงปุ๋ยเด้พ่อใหญ่อ้วน ข้าวลาวว่ามันกอใหญ่คักอยู่ งามพร้อม เสมอกันดีคือหยังนี่ เออ นี่สิข่อยไปหว่านปุ๋ยยามใดบุ ข่อยแฮงเว้ากับหัวหน้าเชียดอยู่ ผมจะบอกว่า พี่เชียดช้าแหละ ข่อยว่าจั่งซี้ โอ้ย อย่าเลย <laughs> อย่าเลย ว่าซั่น นี่ เขาเจ้าปลูกอันนี้ไว้นี่เนาะ เอ้ย ว่ะ ปลูกแบบนี้ปลูกได้นี่ เพราะว่ามันเป็นที่ของเจ้าของ เป็นที่นาของตัวเองปลูกได้ แต่ว่านำข้างคลองข้างหยังเขาบ่ให้ปลูกแล้ว นำข้างคลองเขาบ่ให้ปลูก มันเป็นที่หลวง คือสวนริมคลองก็เป็นที่หลวงเขาบ่ให้ปลูก โอ้ กินแต่ยอดก็เอาบักอือ
ได้กินอยู่หั่นสิบ่ได้หน่วยแก่มัน
เออ
มันบ่ค่อยมีแท้ๆ แล้วมันก็บ่
มีแท้ๆ ก็บ่กิน ไป
ส่วนคนหลายกว่านี้กินบ่ทันดอก
ปานบักอือปีนั้นน่ะ ข่อยไปเอากับหัวหน้าเชษฐ์มานั่น แจกจนขี้คร้านแจก คิดเบิ่งอันบักบวบ ข่อยได้บักบวบมาเต็มท้ายรถเนาะ ข่อยขี่รถอ้อมมันโขงเขตนั่น ข่อยหาคนไทย บ่มีคนไทยเนาะ มันบ่มีคนไทยสมัยนั้นน่ะ ข่อยขี่หาแคมป์หมู่ ไปสิไปแจกบักบวบหมู่ หาแคมป์หมู่ก็บ่พ้อบัดนี้ มันหลาย เอามาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนใส่ตู้ช่องแข็งไว้ มันก็บ่แซ่บเนาะ บักเขือหมู่นี่มันหลายคัก แจกจนว่าบ่มีผู้กินแล้ว มันหลายคักหลาย ปีมันหลาย มันหลายคักอีหลีปีนั้น
ลืมเบิ่งอันนั้นของอ้วนเนาะ
อิหยัง
มันเขียวแล้ว ของเราก็งามอยู่เด้เนาะ ก็ถือว่า
มันห่างของพ่อใหญ่อ้วนน่ะ มันเกิดบ่เบิด มันเกิดมันเปอร์เซ็นต์ติดมันบ่ค่อยหลายปานใดคือของเพิ่น
ยอดน้อยมันหลาย
เออ ทางเฮาก็บ่เคยปลูกแน่คือว่าหั่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งป่านี่ โอ้ บักเขือป่านี่ก็งามเด้อบัดเด้อ มันลิงาลิแหนงออก ไปหากินกาแฟตัว ไป ไป ไปก่อน เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวไปกินกาแฟ นี่บักเขือนี่ก็สิได้กินอยู่นี่ โอ้ หอมป้อมก็กำลังงามตัวนี้ ถืกฝนนี่ นี่แหละมาปลูก นี่ลิแหนงลิหยังออกแล้วก็ส่งสิได้กินอยู่ตัวนี้ ลิแหนงลิใบออกให้มันนั่น มันสิได้งามไว เอาจนได้ละพี่น้องเอ้ย บ่ปลูกหม่องหนึ่งก็ปลูกหม่องหนึ่งละ ผมมาพี้ผมก็ปลูกอยู่แล้ว ผมก็ปลูกอยู่แล้วล่ะ อยู่พุ้นเขาห้ามไว้ คือยังเขาบอกว่าน้ำมันน้อย ปีสองปีมานี่หิมะบ่ลง หิมะบ่ตก หิมะบ่ค่อยลง ฝนก็บ่ค่อยตกจังซี้นะ เขาก็เลยว่าน้ำมันน้อย เขาก็เลยบ่อยากให้คนปลูก บ่แม่นว่าตั้งแต่คนไทยไปปลูกเด้ คนบ้านเขาเขาก็บ่ให้ปลูก คนบ้านเขาก็บ่ให้ปลูก เพราะว่าตอนไปปลูกปีแรกๆนั่นเขาบ่ว่าหยังเด้ เขาแค่บอกว่าห้ามให้เอาหญ้าลงไปในน้ำเขาบอกแค่นี้เขาก็บ่ได้ห้ามนะ แต่ปีกายมันน้ำมันหน่อยแล้วเขาก็เลยห้าม บ่ให้ปลูกว่าซั่น นี่ครับบรรยากาศในมื้อเช้าของเกาหลี หาที่ปลูกกินจนได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ปล่อยน้ำออกให้เขาแตกกอแล้วนี่ แปลงนี่ นี่มาเบิ่งอีกแปลงนึงส่งไปเลยเด้อ โอ้เรามาเฮ็ดนี่ใส่แล้วตัวนี้
เอาน้ำถือน้ำมาจะขวดนะเด้อ
เดี๋ยวผมสิไปลอกดอก เดี๋ยวสิไปเอาอิหยังอยู่
เดี๋ยวให้เราเอาไป
มาเบิ่งปลานี่บัดนี้นี่ก็ปลูกกินเองครับพี่น้อง มะเขือ สะระแหน่ พริกเอ้ยพริกไทยตัวนี้ พริกไทย โอ้โห ก็เป็นหน่วยแล้วนี่ครับ นี่แหละมาปลูกโอ้ยหอมป้อมก็งามบัดที่นี่แนวใส่ลาบบัดนี้ หอมป้อมมันแนวใส่ลาบบัดที่นี่บักคักเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาปลูกจนได้ละพี่น้องเอ้ยหาปลูกจนได้ละ คนมักปลูกบ่อยู่ดอก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม มารับจอบเพื่อเก่า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมาด้วยครับเด้อนี่ เขียเพิ่นนี่ก็ปั๊มน้ำสูบใส่เขาเพิ่นปล่อยน้ำออก ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและรับชมคอมเมนต์สนองตลอดมาด้วยครับเด้อ โอเค สวัสดีครับ